เธอทำไมเธอถึงต้องยืนตรงนี้ อะไรนะ
เอากระเป๋า
ใครจะเอากระเป๋าเธอไป
ไม่รู้นี่มันทั้งหมดทั้งตัวที่มีที่เอามา จะไม่ปล่อย
มีแต่เสื้อผ้าก็ไปซื้อใหม่เอา เอาก็ได้ นี่นะคะ หัวกระเป๋า มีที่นั่งไม่ยอมไปนั่ง
เราอย่าไว้ใจคนที่นี่ค่ะ ถ้าเป็นประเทศไทยกูปล่อยเลยเพราะประเทศไทยปลอดภัยที่สุด
โอ้โห ประเทศไทยปล่อย กลับไทยปะเนี่ย กระเป๋า อะไรนะ อาลาวยี่สิบ เพื่อนเอามาสิบแปดนะคะ ขากลับไม่ต้องซื้อนะ
ซื้อได้ใส่กระเป๋ามึงค่ะ ซื้อของกลับไม่ได้แล้ว
เพื่อนคะ แบกกระเป๋ายี่สิบโล หนู หนูทำสถิติอีกแล้วนะ อาม เค เอฟ ซี ยู เค เป็นยังไงคะ
อร่อย
ฮะ
หรือว่าหิว
น้ำไปไหนแล้วอะ เครื่องดื่มอะ เครื่องดื่มสุดจ้าบอะ
ดูจากสีหน้านะคะ เป็นเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุด
ขอร้อง จาง
จางในจางนี่ขนาดไม่ใส่น้ำแข็ง
จาง ของฉันคือไม่ไหวน้ำล้างอะ
เหมือนแบบ เขาเรียกอะไรเคยกินแบบ ก่อนที่มันจะหมดแล้วอะแล้วมันจะละทุกอย่างละลายแบบเจือจางสุดๆอะ
และตอนนี้นะคะกำลังรอ ขึ้นเครื่องที่สนามบินแมนเชสเตอร์นะคะ Terminal สาม Ryanair ซึ่งเขาบอกว่า gate ปิดเที่ยงยี่สิบห้า ตอนนี้เที่ยงสามสิบ ก็ยังรอ แถวไม่ขยับเลย
ไม่เกตปิดไม่คือ gate ปิดไปแล้ว เครื่องบินบินไปแล้วมีแค่กัปตันกับแอร์
เรา เราคนรอก็คือ รอต่อไปไม่ได้ขึ้น
ทิ้งแอร์ทิ้งผู้โดยสารทุกท่านอยู่ที่นี่ gate ปิดไปแล้ว
เริ่มต้นได้ดีมากค่ะทริปนี้
ก็คือประกาศ gate ตอนเที่ยงสิบห้า gate ปิดเที่ยงยี่สิบห้าเรามีเวลาสิบนาที
ตอนนี้เที่ยงสามตอนนี้เที่ยงสามห้า ไม่ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ก่อนจะบินเราเพิ่งรู้ว่าวันนี้ไม่มีรถไฟจากสนามบินเข้าสู่บรัสเซลส์เซ็นทรัลนะคะ
แม่ง
เดี๋ยวไปต่อ
ตอนแรกก็เช็คหมดแล้วนะเช็ครถไฟหมดแล้วนะ
เดี๋ยวไปรถบัสแล้วกันนะคะ เดี๋ยวค่อยไปจองที่นู่น
เริ่มต้นวันได้ดีค่ะ
เราต้องแบบเที่ยวด้วย positive attitude อะ จริงๆ
ทุกอย่างคือประสบการณ์ค่ะ
เที่ยวที่ประเทศยุโรปนะคะ เช็คแล้วก็สไตร์ได้ ถึงเบลเยียมแล้วค่ะ ไม่รู้สึกความเบลเยียมอะไรดูไม่ออก เดินพรมแดงจากเครื่องบินนะคะ ตอนนี้อยู่รถบนรถบัสกันแล้วนะคะ ก็เป็นรถบัสของ Flibco นะคะ ที่สาเหตุที่เราขึ้นบัสเนื่องจากโดนรถไฟเทนะคะใบตองได้เช็คมาแล้วว่าจริงๆแล้วมีรถไฟจาก airport ไปสู่ Brussels Central พอเรามาถึงมันขึ้นว่า unavailable นะคะ เราก็เลยหา choice อื่น ซึ่งก็คือบัสนั่นเอง ขั้นตอนการซื้อตั๋วก็คือออกมาจากสนามบินนะคะ สนามบินชาร์เลอรอย ออกมาก็จะเจอแบบตู้ขายตั๋วเลย แล้วเราก็แค่บอกเขาว่าไปที่บรัสเซลนะคะ ราคาตั๋วก็ใบละ สิบแปดจุดห้า รวมแล้ว สามสิบเจ็ด นะคะ สองคน
ยูโรนะคะ ยูโร
ต่อไปนี้จะเป็นหน่วยเงินยูโรนะคะ
ยูโรค่ะ
โอเคค่ะ ใช้เวลาเดินทางจากสนามบินไปที่เอ่อบรัสเซลมิดินะคะ ห้าสิบห้า นาที หลังจากนั้นเราจะไปต่อ tram เพื่อไปที่โรงแรมของเรานะคะ
ถึงแล้วนะคะโรงแรมของเรา
เมื่อกี้นะคะเราขึ้นสายการบิน Ryanair มา ก็เป็นสายการบินที่ดีเลย
ไม่เคยทำให้ผิดหวังคือเขาอะ keep ชื่อเสียงของเขาอย่างดี กูจะโดนไหมอะ
<laughs> มีมีมีเพื่อนเตือนมาว่า delay แต่ว่า delay ไม่มาก เพราะว่าถึงถึงที่บรัสเซลอะช้าไปแค่ สิบห้านาที
สิบห้านาทีเหมือนเป็นคนขับเขาเร่งให้
ซิ่งซิ่ง
เขาซิ่งให้
เป็นอีกี้เพราะว่าอีกี้ขึ้นรถเขาก็เลยซิ่งให้
เป็นอีอี เออ <laughs> เราก็เลยไป skirt กันแล้วจุดนี้
เออ ก็เลยถึงถึงก่อน ถึงก่อนที่เราคิดไว้อะเออ เพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าเอออาจจะแบบเสร็จทุกอย่างประมาณห้าโมง แต่ที่เร็วกว่าก็คือตรงตมอ่ะ boarding ก็คือแบบสิบห้านาทีจากเครื่องลงมาถึงก็กระเป๋าก็คือเลื่อนมาถึงเลยแบบทุกอย่างเร็วมาก
ใช่ทุกอย่างเร็วมากเราก็แบบคนน้อย
ใช่ค่ะ ดีมากค่ะ ตอนนี้มาซื้อตั๋วขึ้น tram นะคะ แล้วก็งงๆแหละ แล้วตอนนี้ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ ราคาใบละ สองจุดหก
อืม
ช่วยที
ยูโร
ใบละ สองจุดหก ยูโรนะคะ เป็นตั๋วแบบหนึ่งเที่ยว ใช้ได้หนึ่งเที่ยว แต่ตอนนี้กำลังลุ้นว่าเราต้องไปสายไหน ไปทางไหน งงไปหมด บันไดเลื่อนพัง ว้าย สู้ๆนะ สิบแปด โลของน้อง มาค่ะ เริ่มตอนนี้
น่ากลัวน่ากลัว
มึงจะอย่าจับแก กลัวไปหมดเลย ตอนนี้เดินผ่านใครกลัวทั้งนั้น ตอนนี้กำลังไปหาแกรนด์เพรสนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Grand Place แล้วค่ะ
สวยมากเลย
วันนี้อากาศดีด้วยโชคดีที่สุด วิธีกิน ใช้มือแล้วค่ะ มันกินยากอะมันไม่ได้แบบว่าเปื่อยเหมือนของ Mark and Spencer เนาะ
มันเหมือนแบบ
มันแข็งๆแล้วมันก็ติดมันเลยต้อง
เนื้อน้อยอ่ะ
ใช้มือแล้วล่าสุด ตอนนี้เราก็ต่อจากริฟนะคะมากินวอฟเฟิลเพื่อนก็ทำคอนเทนต์หนึ่ง ฉันก็ทำคอนเทนต์ไปด้วย
ฉันรู้สึกว่า ถ้าสมมติฉันถืออย่างนี้อยู่อะแล้วมีคนเดินแล้วปัดตกอะ
ก็เขาคงไม่ทำร้ายเราขนาดนั้น
ทุกคนอันนี้คือหน้าพิตาชิโอนะคะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่หน้าเขียวๆ กว่าจะได้กินนะคะวอฟเฟิลก็แข็งไปแล้ว
เหน็ดเหนื่อยเหลือเกินวันนี้ขอช็อกโกแลตเยียวยาหัวใจ วันนี้เยียวยาหัวใจหลายรอบนะ ตอนแรกก็
แต่ว่า
ชาชาไข่มุกหนึ่งรอบเยียวยาหัวใจ
ไม่รู้ต้องกินก่อนว่าเยียวยาได้จริงไหม
นิ่ง เงียบ <laughs>
ไม่แย่
Edible
อืม กินได้
<laughs>
<laughs> ได้กินครับ
เราแบบ expect มากเกินไปอะฉันขอชิม
นิ่งเหมือนกูอะ
นูเทลล่าอร่อย
มันไม่มีอะไรที่แบบ พิเศษกว่าร้านแบบวาฟเฟิลทั่วไปตามลอนดอน
อืมก็วอฟเฟิล
อืม
ถ้าไม่เคยกินวอฟเฟิลในลอนดอน
ไอร้าน ไอร้านที่มันแบบเป็น chain อะ
อืมอืม
ที่แบบมีทุกที่อะ
อืม ที่มันอยู่ตามเขาเรียกอะไรวะออกฟอร์ดสตรีท
อ่ะ เออ พวกนั้นอะก็รู้สึก
อืม เหมือนกันเนาะ
อืม ไม่มีความสวยตรงที่นั่นอาจจะอร่อยกว่านิดนึง
ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงห้าสิบเก้าค่ะ มายืนรอที่ร้านหน้าร้านไมสันดันดอย เพื่อจะกินวอฟเฟิลตอนเช้าก่อนที่จะวิ่งไปขึ้นรถไฟเพื่อไปที่บรูซเบลเยียมนะคะ ตอนนี้ร้านยังไม่เปิดค่ะ ร้านเปิดสิบโมงนะคะ แต่ว่าเราเป็นคิวแรก
อีกหนึ่งนา
นักสู้ ของเรานะคะจะเป็นวอฟเฟิลที่ราดด้วยสตรอเบอรี่วิปครีมแล้วก็ hazelnut นะคะ hazelnut ขอโทษค่ะ เพิ่งเมื่อวันก่อนเพิ่งโดน คุณครู ที่ตลาดสอนมานะคะ ว่าเรียกว่า hazelnut <laughs> แล้วก็ของใบตองนะคะจะเป็นควีน
ชื่อว่า Queen's Favorite นะคะ จะเป็น Cooked Strawberries and Vanilla Ice Cream ค่ะ
นี่นะคะก็คือวอฟเฟิลที่เป็นของเราวิปครีม hazel hazelnut แล้วก็อันนี้ของใบตองค่ะ ที่เป็นสตรอเบอรี่แล้วก็ไอศครีมวานิลานะคะ นะคะแบบ
เป็นร้านเดียวที่แบบ
พร้อมทานมาก
ที่บรัสเซลที่แบบ อยู่ใน basket list ร้านอื่นก็คือ
อยู่ที่พื้นนั่นอื่นคืออยู่ที่พื้นจ้ะ
ทุกร้านกูเป็นอย่างนี้ตลอดเลย เริ่มเลย
ไปค่ะ อุ๊ย จิ้มตามไป
พยายาม
จิ้มตามไป
พยายาม สู้ค่ะอืม
First impression <laughs> น้องไม่ไปนะ
อืม
ดีป่ะ มันไม่เหมือนของเมื่อคืน อันนี้คือแบบ
ไม่เหมือนเลย
มันคือสิ่งที่ถูกต้อง มันต้องกิน
มันไม่เหมือนอ๋อ
มันกรอบแล้วมัน
อืม
light เนอะ
มันไม่เหมือนวาฟเฟิลแบบ ตามลอนดอน เพราะว่ามันเหมือนแบบ
เออ
กรอบข้างนอกแบบคือกรอบแบบ crispy เลยแล้วข้างในมัน มันจะไม่ใช่เนื้อ
มันมันโปร่งๆ
แน่นๆ
เออ
เออมันแบบดีแปลกใหม่ ไม่ผิดหวัง
ไมสันตันดอยค่ะ ของดิฉันวิปครีมแน่นๆจัดเต็มอร่อยมาก อร่อยมาก วิปครีมดีมาก แล้วแบบสตรอเบอรี่มันไม่หวานเกินไปอ่ะขนาดมันเป็นสตรอเบอรี่ที่แบบมาแล้วตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นแยมหวานๆใช่ปะแต่มันดีมากมันแบบ เข้ากันดี วาฟเฟิลไม่หวาน
เขาจ้างหรือเปล่า
ตอนนี้กำลังขึ้นรถไฟไปที่บรูซนะคะ สิบโมงห้าสิบหก แล้วเป็นรถไฟสองชั้นด้วย ซึ่งตอนนี้เราก็เลือกนั่งที่ชั้นสองนะคะ เพราะว่า ไม่รู้ คิดว่า
ไม่
คิดว่ามันตื่นเต้นดีที่อื่นมันไม่มีชั้นสอง
มันไม่มี เออ
ก็เลยเลือกนั่งชั้นสองที่นี่นะคะ
ticket มันไม่ระบุที่นั่งฉันก็ไม่รู้ว่าเราจะตรวจเมื่อไหร่ แล้วเรานั่งถูกหรือเปล่ามึงมึงเหมือนเลยหรือว่านี่มันเป็นโค้ชแบบ
ก็คงไม่ตรวจหรอกมั้ง
first class หรอมันเลยดูดี
ไม่ไม่มันเหมือนกัน ฉันฉันเคยขึ้น <laughs> ข้างล่างมันก็ดูเหมือนกัน
ได้นะคะมี
อืม อากาศดีมากค่ะแม่ พูดเลยว่าคำนวณอากาศผิดหนาวมาก
ตอนแรกอะไร จะใส่แขนกุดค่ะ
เออ ชิวๆตอนนี้
นี่ดีนะใส่แขนยาว
สองชั้นพร้อมเสื้อโค้ทแต่ก็ยังหนาวอยู่ดีเพราะว่าข้างล่างใส่กระโปรงสั้น แบบไม่มีถุงน่อง ที่เมืองบรูมีนะคะ เดินผ่านร้อยเมตรก็มีร้านวอฟเฟิลประมาณสิบร้าน บวกกับร้านขายช็อกโกแลตอีกยี่สิบร้านค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารเที่ยงที่บรูกนะคะ ชื่อว่า The Gusto อันนี้เป็นพาสต้ากับปลา แล้วก็เราก็สั่งหอยมากินนะคะ ซึ่งหอยเนี่ยก็จะมาเป็นเซตทานคู่กับ fries นะคะ อันนี้ ยี่สิบห้าจุดเก้า ปอนด์ ส่วนอันนี้เท่าไหร่คะ
ยูโรไหม
เออ ขอโทษค่ะ ยี่สิบห้าจุดเก้า ยูโร ขออภัย กับอันนี้เท่าไหร่นะ ยี่สิบสาม ประมาณนั้น
ยี่สิบสี่มั้ง
ยี่สิบสี่ ประมาณนั้น รีวิวค่ะเพื่อน
ดีมากฮัลโหล อือหือ ดีมาก อันเนี้ย ชื่อเมนูอะไรไม่รู้
น้องก็ดูน่ากินมากจริงๆ เป็นเมนูปลาค่ะ เอาเอารูปไปให้เขาดูแล้วกันเขารู้
ซึ่ง เออแล้วมันแบบมีความเป็นครีมครีมอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้น คิดว่าแนะนำให้สั่งแบบไอตัวโมเซล
อันนี้หอยเราเป็นแบบ white wine
เออเราสั่ง white wine เราไม่ได้สั่ง garlic and cream ไม่นั้นมันอาจจะเลี่ยนไป
เฮ้ย แล้วมันอร่อยมาก ดีมาก
อืม
<laughs> ความรู้สึกตอนนี้มัน ต่างจากตอนแรกไหมคะ
ตาจะปิด
มันเยอะมากอะกินไม่หมดนะคะ อันนี้กำลังอยู่ในช่วงฝืน ไม่ไหวแต่ต้องไปต่อ
นี่เราไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะ
<laughs> ไม่ได้แล้วหน้าตอนนี้ไม่ไหวอิ่ม ขอแบบขอไปนอนได้ไหม สู้เขาหญิง นะคะ หลังจากกินข้าวเราก็เดินเล่นรอบๆเมือง ตอนนี้อยู่ที่ Bruges City Hall นะคะ หลังจากเดินมาสักพักนะคะ ก็เริ่มรู้สึกว่า หนาวค่ะ ก็เลยอยากเข้าร้านสักร้านหนึ่ง ตอนนี้เราเลือกเป็นร้านวอฟเฟิลอีกแล้วนะคะ วอฟเฟิลชิ้นที่สามในสองวัน แต่ว่าวอฟเฟิลวันนี้พิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นวอฟเฟิลลายดอกไม้ค่ะ แล้วเราก็สั่งเป็นแบบ หน้าถั่วนะคะ แล้วก็ทานคู่กับชากุหลาบ วอฟเฟิลดอกไม้กับชาดอกไม้
เพราะเราไม่สามารถ เราไม่สามารถกินแบบครีมหรือไอศครีมได้อีกต่อไปแล้วณเวลานี้
วอฟเฟิลดอกไม้ค่ะ แล้วก็ชากุหลาบ บรรยากาศชิลๆนะคะ มองไปข้างนอกเป็น คลอง
อุ๊ยทำไมหน้านิ่ง
งงอ่ะ เค็มอ่ะทำไมอ่ะ เค็ม ไหม เป็นยังไงอ่ะ
เหมือน เหมือนข้าวยำปักใต้เลย
ก็เป็นร้านวอฟเฟิลข้าวโอ๊ตร้านแรกที่เรากิน สุขภาพอ่ะ
อืมอร่อยเนาะหมายถึงว่า ไม่เหมือนวาฟเฟิลทั่วไปที่เราที่แบบ
เอาอีกแล้ว
ไม่เหมือนวาฟเฟิลทั่วไปแต่ว่า
แค่เทียบกันนะ ก็เป็นเป็นของมันเองอ่ะเออ
แต่ก็ไม่เหมือนร้านไมสัน
ดันดอย
ที่เรากินเมื่อเช้า
เอออีกแบบ ส่งท้ายที่บรูคนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Lake of Love ค่ะ เป็นจุดถ่ายรูปที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายนะคะที่บรูค คือเราเดินหานานมากดูจากรูป reference นะคะ แล้วก็หาไม่เจอสักที เดินวนไปวนมารอบบรูคอยู่สองรอบนะคะ และตอนนี้เรากลับกันมาที่บรัสเซลส์แล้วนะคะ เพิ่งทานข้าวเย็นเสร็จ แล้วก็กำลังจะกลับห้องกันแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะคะ แต่ว่าฟ้ายัง ไม่มืดเท่าไหร่ หนาว ได้เวลากลับห้องแล้วค่ะ แล้วพรุ่งนี้นะคะ เราจะไปต่อกันที่โรมนะคะ ออกเดินทางประมาณ สิบโมงเช้า เพราะว่าโรงแรมบังคับเช็คเอาท์ก็ไม่มีทางเลือกค่ะ